ไปนอนเกาะขิงนะครับ ดูแลเบียวด้วย อืมดวงไม่ดีสุดๆ ไปจ้า เอ่อ เกาะขิงอ่ะ เอาจริงๆนะ สิ่งที่จำเป็นอ่ะ ก็คืออาหาร เพราะว่าเรายังไม่มีตู้อาหารที่นั่นเลย โอ้ย อ้อ ต้องเอาเบียร์ไปให้วิลลี่ด้วยอ่ะ เบียร์เราอยู่ไหนอะ เบียร์ เราต้องเอาเบียร์ไปให้วิลลี่ด้วย เออวันนี้วันเกิดคุณลุงวิลลี่นะครับ แล้วก็ เราคาดว่า เราจะเอาอันนี้ไปปลูกหนึ่งอัน อืม เอาจอบไปด้วย แล้ว ลืมทุกอย่างเลย อ่ะอ่ะให้ให้ให้ อ่าเติบโตแล้วนะ อย่าเพิ่งเก็บเกี่ยวนะครับทุกคน เราต้องมาส่ง quest คุณปู่กบก่อน โอเค เขาบอกว่า The land once teem with fresh fresh food Sign me with the seeing the teeming once more เขาต้องการที่จะเจอแบบต้องการที่จะเห็นอาหารที่มันแบบ fresh มากๆบนเกาะแห่งนี้ มี wanna see the long yellow tickling things the thing that be waving in the wind ก็คือต้องการที่จะเห็นบางสิ่งบางอย่างที่มันแบบยาวเป็นสีเหลืองแล้วก็โบกสะบัดพัดไปมาใน Wind อะในอากาศในลมอะไรเงี้ย เขาบอกว่า outside เนี่ยมีหรือเปล่า ซึ่งเราก็คิดว่าน่าจะเป็นข้าวใช่ไหม ก็คิดคือเราปลูกไปแล้วเนาะ ก็ตอบไปว่า yes นี่นะครับ นี่แกก็จะมายืนทับต้นกระเทียมของเรา Good bamboo bamboo long go and when the run through it bamboo ติกกิน He reminding me of an old girlfriend คิดถึงแฟนเลย Now me wanna tickle da you but me want อยากกินแต่กินไม่ได้เหรอหรือไง ไม่แน่ใจ Yes thank da you This biting me back to the good time long long ago ทำให้แบบนึกถึงวันเก่าๆเลยนะ This star for you วันนี้ของรางวัลสำหรับคุณนะ เราได้ Golden Walnut นะครับมาแปดลูก แล้วก็อันนี้เขาบอกว่า Daland want them with fresh fresh food ก็พูดคำเดิมเนาะว่าอยากเห็นของกินที่มัน fresh มากๆ มี wanna da is zesty ground food ground food ก่อน but make the bread stick ก็คืออยากกินของกินที่แบบมีกลิ่น ซึ่งเราก็คิดว่าน่าจะใช่กระเทียมหรือเปล่านะ ก็เลยปลูกเอาไว้ นี่นะคะ เขาก็จะมาดู อืม yes มี eating the ones make the bread smell bamboo bread ก็คือเหมือนกินแล้วแบบรู้สึกแบบ รู้สึกปากมีกลิ่นอะไรเงี้ย Remind me of Papa I was just a tadpole เคยกินครั้งนึงแหละกับคุณพ่อตอนสมัยเป็นลูกอ๊อดจริงลูกอ๊อดกินกระเทียมได้ที่ไหนล่ะ Me wanna take a big bite and smell bamboo bread but me won't ก็คือกินไม่ได้แล้ว นั่นแหละครับ ก็แบบ yes me remember everything now ก็จำทุกอย่างได้แล้วนะ อันนี้ก็เป็น last reward สำหรับคุณแล้ว โอเค ก็ได้ Golden Walnut มาทั้งหมด ห้า ก้อนนะครับ ตอนนี้เรามี Golden Walnut ทั้งหมด สิบสาม ก้อน ไปแล้วนะครับปู่ See you again bamboo friend I hope you growing the big bamboo fruit Bye bye หลังจากนั้น เราก็จะทำการเก็บเกี่ยวทุกสิ่ง ไม่กินพาแอปเปิลอุ้ยเราได้ Golden Walnut มาเยอะมาก เอาจริงเยอะแบบ อ๋อ เราน่าจะทิ้งของไว้ตรงนี้อะ จริงๆด้วยแล้วเราก็ทิ้งขวานไว้ เก็บของก่อนนะ วันนี้ไม่น่าได้ลงเหมืองนะครับ เพราะว่าจะไปตามล่าหาสิ่งของอะ ทุกคนไม่ต้องแปลกใจนะว่าทำไมแบบต้นไม้เราโตไม่เท่ากัน เพราะว่าเราปลูกไม่พร้อมกันนั่นเอง แต่ว่ามันลด มันลดได้ทุกต้นก็ถือว่าโอเคแหละ สำหรับเรานะ เรารู้สึกว่าแค่นี้เราก็โอเคแล้วอะ